สวัสดีค่ะเบลล่าราณีค่ะ เบลขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัว pananchita ทุกๆคนเลยนะคะ เบลดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว pananchita นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนปังๆตลอดไปเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ค่ะ
สวัสดี สวัสดีปีใหม่ เอาหัวใจมาสวัสดีกัน สวัสดี สวัสดีชื่นบาน ให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย ปีใหม่แล้วที่แล้วให้แล้วไป ดีเก็บไว้ กับใจ ของเราเอง